ไหน
เลขสิครับอยากได้เลข
เออ
งวดนี้ตัวไหน
อยากได้หวย
อ่า
ฟันธงเลยตัวเดียวเลย
ส่วนเอาเอาเอาล่างบนนะมั้งครับ
ดังดังทั่วประเทศเลย
เออ
นี่หลายซ่อง
เอาจ้างละตัว
ล่างบนเลย
ล่างบนเลยสิครับ
อ่า
อ่า
บนหยังบอกมาสิเขียนล่างอีหยังสิ
เออตามมาเลยครับบอกแล้วเดี๋ยวนี้ให้เบอร์โทรเขาโอนเงินให้ผมพร้อมเด้อแบบเก่าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบอร์โทรถ้าถือถ้าถือสิให้เขาโอนมาให้เลยเอาไปซื้อยาบ้าโอ้บ่แม่นไปซื้อยารักษาโรคบ้าโรคประสาท
อยากได้หวยอีดีติครับ
ครับ
ครับ
ถ้าบ่ถึกพอ
โอเคด้วยนะ
ตัวไหน
ตัวไหน
ห้าแปดแปดกับศูนย์สอง
อันไหนบนอันไหนล่าง
อะไรนะ
ห้าแปดแปดกับศูนย์สองล่างกับศูนย์สองตัวลูกพี่
อันไหนบน
แปดแปดก็ห้าห้าแปดแปดสันตัวก็แปดแปดสันตัวบนน่ะ
อ๋อบนมันมีสามตัวบ่
ห้าแปดแปดสันตัวลูกพี่สาม